เนื่องด้วยว่าตอนนี้ประเทศไทยนะคะเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วนะคะแล้วมีจำนวนประชากรกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศนะทำให้ เราก็จะมีกลุ่มคนเปราะบางที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมากขึ้นเป็นเรื่องท้าทายมากๆเลยนะคะที่รัฐเองอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยแต่ปัญหาที่สังคมนะให้ความกังวลมากๆเลยนะคะและนี่คือการ พิสูจน์ความจนเราไม่แน่ใจว่ารัฐจะทำยังไงให้มีประสิทธิภาพเราทุกๆคนเนี่ยก็สามารถจะกลายเป็นกลุ่มเปราะบางได้ในบางช่วงชีวิตนะคะอาจจะเกิดจาก ปัจจัยหลากหลายที่จะทำให้เราเนี่ยกลับกลายและเปลี่ยนสภาพไปเป็นกลุ่มคนที่ต้องพึ่งพิงผู้อื่นหรือมีความเปราะบางสูงนะคะ กลุ่มคนเปราะบางทางสังคมนะคะก็คือกลุ่มคนที่ขาดโอกาสไร้อำนาจต่อรองทางสังคมหรือมีสถานะเป็นคนชายขอบนะคะหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกลุ่มประชาชนที่มักไม่ได้รับการปฏิบัติที่เสมอภาคและเป็นธรรมนะคะซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ก็มีหลากหลายกลุ่มนะคะเช่นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะคะสตรีคนยากจนแรงงานต่างด้าวเด็กหรืออดีตผู้ต้องขังนะคะรวมถึง แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกๆคนเนี่ยก็สามารถจะกลายเป็นกลุ่มเปราะบางได้ในบางช่วงชีวิตนะคะอาจจะเกิดจาก ปัจจัยหลากหลายที่จะทำให้เราเนี่ยกลับกลายและเปลี่ยนสภาพไปเป็นกลุ่มคนที่ต้องพึ่งพิงผู้อื่นหรือมีความเปราะบางสูงนะคะ กลไกที่รัฐสามารถจะนำมาใช้ในการดูแลกลุ่มคนเปราะบางนะคะก็มีมากมายนะคะแต่กลไกที่สำคัญที่อาจารย์อยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือกลไกการคุ้มครองทางสังคมนะคะซึ่งการคุ้มครองทางสังคมเนี่ยมีหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วเราสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆได้นะคะประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือการประกันสังคมนะคะหรือ social insurance นะคะเป็นการคุ้มครองแบบที่มีการสมทบมีการจ่ายเงินสมทบนะคะเช่นระบบประกันสังคมในบ้านเรานะคะที่ ช่วยสร้างหลักประกันทางรายได้ทางสุขภาพทางครอบครัวนะคะรูปแบบที่สองของการคุ้มครองทางสังคมนะคะก็คือการช่วยเหลือทางสังคม social assistance นะคะเป็นการคุ้มครองแบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินสมทบนะคะ มีทั้งเป็นการคุ้มครองแบบที่เป็นตัวเงินแล้วก็ไม่ใช่ตัวเงินนะคะแบบ เป็นตัวเงินเนี่ยเราเรียกว่า in cash นะคะเรียกภาษาอังกฤษก็คือ in cash นะคะเช่นการจ่ายเบี้ยยังชีพคนชรานะคะและเงินอุดหนุนเงินช่วยเหลือฉุกเฉินประเภทต่างๆนะคะส่วนความช่วยเหลือแบบไม่เป็นตัวเงินนี่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า in kind นะคะเช่นการแจกนมในโรงเรียนนะคะการแจกถุงยังชีพการแจกคูปองอาหารนะคะในบางประเทศเนาะนะคะมีการแจกคูปองอาหารให้กับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะคะสามารถเอาไปแลกอาหารได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการแจกอุปกรณ์จำเป็นต่างๆทางด้านสาธารณสุขเช่นพวกรถเข็นเครื่องช่วยฟัง รวมทั้งบริการ day care หรือแม้กระทั่งความช่วยเหลือที่รัฐจัดให้นะคะให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงความยุติธรรมหรือกระบวนการยุติธรรมได้เช่นที่ปรึกษาทางกฎหมายนะคะช่องทางร้องทุกข์ต่างๆเป็นต้นค่ะ นโยบายหนึ่งนะคะที่อาจารย์คิดว่าสำคัญมากๆแล้วก็เป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากเลยในสังคมตอนนี้ก็คือเรื่องนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะที่รัฐนะคะประกาศออกมาเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ของผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยนะคะโดยเพิ่มเงื่อนไขเรื่องคุณสมบัติด้านรายได้หรือสถานะทางเศรษฐกิจนะคะ เหตุผลที่รัฐปรับเปลี่ยนเนี่ยก็รัฐให้เหตุผลว่าเพื่อจำกัดกลุ่มเป้าหมายนะคะเป็นการพยายามที่จะแก้ปัญหาอย่างพุ่งเป้าเนาะแล้วก็สร้างความยั่งยืนทางการคลังในระยะยาวนะคะโดยที่รัฐเนี่ยเปลี่ยน จากแบบทั่วหน้านะคะที่เราใช้กันมาประมาณสิบสี่ปีนะคะเป็นแบบที่เราจะต้องมีการคัดกรองโดยพิจารณาให้ผู้ สูงอายุนะคะ จะมีสิทธิ์รับเบี้ยได้ก็ต่อเมื่อเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพนะคะตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามที่กฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดเนาะนะคะอันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนนะคะ แต่ปัญหาที่สังคมนะให้ความกังวลมากๆเลยนะคะและนี่คือการ พิสูจน์ความจนเนาะนะคะ เราไม่แน่ใจว่ารัฐจะทำยังไงให้มีประสิทธิภาพเพราะว่าการพิสูจน์ความจนเนี่ย หรือพิสูจน์สถานะทางเศรษฐกิจนะคะของผู้ที่มีสิทธิ์รับผลประโยชน์เนี่ยมีปัญหามาโดยตลอดนะคะ ดูได้จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่รัฐเองก็ยังไม่สามารถพิสูจน์และจำแนกระหว่างคนจนคนยากจนและคนอยากจนนะคะได้เต็มร้อย ก็มีอยู่ประมาณสามประเด็นเนาะที่อาจารย์อยากจะชวนคิดวันนี้นะคะความท้าทายประเด็นแรกเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเกิดจาก ข้อเท็จจริงที่จำนวนประชาชนกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเนื่องด้วยว่าตอนนี้ประเทศไทยนะคะเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วนะคะแล้วมีจำนวนประชากรกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศนะทำให้ เราก็จะมีกลุ่มคนเปราะบางที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะสิ่งท้าทายสำคัญก็คือการปฏิรูปวิธีการที่รัฐจะหามาซึ่งรายได้ถูกไหมก็คือระบบภาษีนั่นเองนะคะส่วนความท้าทายที่สองนะคะคือตอนนี้ทุกอย่างความเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะความซับซ้อนของปัญหาก็มากขึ้นด้วยนะคะเราอาศัยอยู่ในโลกไร้พรมแดนนะเราไม่เพียงเผชิญปัญหาภายในประเทศของเราเท่านั้นนะคะเราเองก็ได้รับผลกระทบจากภัยคุกคามข้ามชาติต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยเรื่อง Cyber Security นะหรือความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะการแพร่ระบาดของโรคต่างๆก็มีความรุนแรง มากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยง ความเปราะบางให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางไปอีกนะคะ ซึ่งจะต้องปรับตัวนะคะไปใช้แล้วก็เข้าถึงบริการสวัสดิการรูปแบบใหม่ๆ โดยเฉพาะสวัสดิการรูปแบบดิจิทัลต่างๆนะคะ ฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับการจัดสวัสดิการและบริการสังคมที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นแบบดิจิทัลมากยิ่งขึ้นในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็ เป็นเรื่องท้าทายมากๆเลยนะคะ ที่รัฐเองอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ คือเรื่องการเมืองของนโยบายสังคมนะคะ โดยเฉพาะ ความคลุมเครือระหว่างความกลัวและข้อเท็จจริงนะคะ fear and fact นะคะ เกี่ยวกับผลกระทบผลดีผลเสียของนโยบายนะคะ ข้อถกเถียงเหล่านี้นะคะ หลักๆก็มักจะเชื่อมโยงกับคำถามที่เราตั้งกันในสังคมนะคะ เช่นรัฐบาลเลือกออกนโยบายสังคมเพียงเพื่อเพิ่มความนิยมให้กับตัวเองหรือไม่นะคะ แล้วเราได้พิจารณารัฐได้พิจารณาทางเลือกเชิงนโยบายอย่างถี่ถ้วนแล้วหรือไม่ เรามีออปชันอะไรบ้าง เรามีตัวเลือกอะไรบ้าง รัฐไม่มีเงินหรือไม่สามารถหาเงินมาจัดสวัสดิการสังคม ที่จะต้องใช้เงินมากขึ้นในอนาคตจริงหรือนะคะ สิทธิประโยชน์ที่รัฐจะจัดให้จะตกอยู่ที่ใครกันแน่นะคะ นโยบายที่รัฐทำยิ่งแจกจะยิ่งเพิ่มภาวะอ่อนด้อย ภาวะพึ่งพิงให้แก่ประชาชนมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะ ข้อคำถามเหล่านี้สะท้อนให้เห็นความ ไม่เชื่อใจในรัฐนะคะ ฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราจะต้องเดินหน้าต่อความท้าทายก็คือเราจะทำยังไงที่เราจะศึกษาวิเคราะห์ นโยบายสวัสดิการสังคม นโยบายสังคมต่างๆ อย่างลึกซึ้งและเปิดเผยข้อมูลนะคะให้มากที่สุด ไม่ต้องรอให้สังคมตั้งคำถาม รัฐต้องพร้อมที่จะเปิดเผย รัฐพร้อมที่จะดึงประชาชนกลุ่มเป้าหมาย และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนนโยบายมากขึ้นได้ไหมนะคะ อันนี้คือ ความท้าทายที่ อาจารย์ก็คิดว่าเป็นประเด็นที่ ทุกๆคนต้องต้องร่วมกันคิดนะคะ เพราะว่าอาจารย์คิดว่าตอนนี้มันคงไม่ต้องตั้งคำถามกันแล้วล่ะว่า รัฐเล่นบทบาทสำคัญนะคะ หรือไม่เนาะในการที่จะเข้ามาคุ้มครองประชาชนคำตอบชัดเจนเลยในช่วงที่เรา อยู่ในช่วงภาวะวิกฤตต่างๆนะคะ รัฐเป็นที่พึ่งของประชาชน แน่นอนนะคะ แต่คำถามก็คือ รัฐจะต้องจัดแบบไหนนะคะ จะต้องทำนโยบายออกนโยบาย สวัสดิการสังคมหรือกลไกการคุ้มครองทางสังคมอะไรบ้าง เพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ